อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
มีคนสะดุ้งแรชฟอร์ดตัดสินใจแล้ว ปมลือย้ายหนีแมนยูซบปารีสเป็นตัวแทนเอ็มบัปเป้ วงในมาแฉเองโดยระบุว่ามาคัส แรชฟอร์ดจะไม่ย้ายหนีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป PSG อย่างแน่นอน หลังจากที่คีเลียน เอ็มบัปเป้ตกเป็นข่าวเตรียมย้ายซบเรอัลมาดริดยอดทีมจากลาลิกาสเปนหลังจบซีซั่นแบบไร้ค่าตัว เพราะจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงนั้น หนึ่งในชื่อตัวตายตัวแทนของเอ็มบัปเป้ก็คือมาคัส แรชฟอร์ด ที่ถูกโยงเข้าไปด้วยในช่วงหลังๆ แม้ว่าจะยิงไปเพียง 5 ประตูจาก 31 เกมนับรวมทุกรายการ ซึ่งฟอร์ม drop ลงมาจากฤดูกาลก่อนเป็นอย่างมาก ล่าสุดเบน เจคอบนักข่าวคนดังจากค่าย CBS ระบุถึงอนาคตของแรชฟอร์ดกับการเป็นตัวแทนเอ็มบัปเป้ที่ปารีสว่าเขาจะยังคงอยู่กับปีศาจแดงต่อไป เพราะดาวยิงวัย 26 รายนี้มีความสุขกับการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไม่ผมไม่คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะกังวลอะไร เพราะมาคัส แรชฟอร์ดระบุว่าเขามีความสุขที่ยูไนเต็ด เชื่อกันว่าเขารู้สึกตื่นเต้นมากกับโปรเจกต์ใหม่ที่นำโดย เอนิออส ของเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์ และในที่สุดก็จะสามารถฟื้นฟอร์มของเขาจากฤดูกาลที่แล้วได้ สื่อท้องถิ่นสเปนแฉแมนยูทำช็อกยื่น 700 ล้านทาบเอ็มบัปเป้ล่าตะข่ายที่โอลด์แทรฟฟอร์ด มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกตัดสินใจยื่นข้อเสนอก้อนโตถึง 700 ล้านยูโรหรือประมาณ 600 ล้านปอนด์ให้กับคีเลียน เอ็มบัปเป้เพื่อดึงมาค้าแข้งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดซัมเมอร์นี้ รายงานข่าวเปิดเผยข้อมูลสุดช็อกนี้ว่าก่อนที่กองหน้าของ PSG จะตัดสินใจทำข้อตกลงย้ายไปเรอัลมาดริดเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนเขาได้รับข้อเสนอสุดงามจากยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษเพียงไม่กี่วันก่อนหน้านั้น เอ็มบัปเป้เตรียมประกาศย้ายไปเล่นกับมาดริดเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่แมนยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 700 ล้านยูโรให้กับทางเฟซลา ลามาลีซึ่งเป็นคุณแม่และเอเย่นต์ส่วนตัวของเอ็มบัปเป้พิจารณาก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่วัน โดยแบ่งเป็นค่าตัวจำนวน 500 ล้านยูโร และโบนัสในการเซ็นสัญญาอีก 200 ล้านยูโร ซึ่งเท่ากับข้อเสนอล่าสุดที่ทาง PSG ยื่นให้ อย่างไรก็ตามสตาร์เฟรนช์แมนก็ได้ปฏิเสธปีศาจแดงและหันไปยอมรับข้อเสนอจากเรอัลมาดริดที่จ่ายให้ปีละ 15 ล้านยูโรเป็นเวลา 5 ซีซั่น พร้อมโบนัสในการเซ็นสัญญาอีก 100 ล้านยูโร ซึ่งเป็นเงินน้อยกว่าที่เจ้าตัวได้รับจากต้นสังกัดเดิมถึง 4 เท่าเลยทีเดียว แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการกองหน้าตัวเป้าเข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์โดยพวกเขามีแผนจะปล่อยมาคาร์ แรชฟอร์ดและแนวรุกอีกหลายคนออกจากทีม ซึ่งมีปารีสแซงต์แชร์แมงที่ให้ความสนใจดาวยิงทีมชาติอังกฤษอยู่ด้วย ลุยส์ อัลเบโตกองกลางของลาซิโอเผยหงุดหงิดกับผลงานของทีม หลังจากที่ลงเอยด้วยความพ่ายแพ้กับฟิออเรนติน่า 1-2 ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา อัลเบโตเป็นคนทำประตูให้ทีมขึ้นนำไปก่อนในเกมนี้ แต่ก็โดนตีเสมอจากไมเคิล คาโยเด้ซึ่งแม้ว่าเจ้าถิ่นจะพลาดจุดโทษ แต่ก็ยังไม่ได้ประตูเพิ่มจากจาโคโม เบนาเวนตูราช่วยให้ม่วงมหากาฬคว้าชัยชนะไปครอง เรายังคงทำได้ไม่ดีพอ ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรจริงๆ มันเป็นเกมที่เราไม่สมควรขึ้นนำเมื่อพักครึ่ง ในครึ่งหลังแม้มันจะดูเหมือนเป็นค่ำคืนที่โชคดีของเรา แต่ก็ยังล้มเหลวในการใช้ประโยชน์สูงสุดจากมัน เราพลาดโอกาสการทำประตูนำ 2-0 จากนั้นก็เสียประตูในทันที เราแพ้มากเกินไป นี่เป็นเกมสำคัญสำหรับอันดับในตาราง เราทำได้ไม่ดีในวันนี้ เราไม่สามารถยอมแพ้ได้ ยังมีอีกหลายเกมให้เล่น แต่กับตารางคะแนนในตอนนี้มันยากจริงๆ ส่วนในบอลยุโรปเราต้องพูดให้น้อยลงและซ้อมให้หนักขึ้น หากเราคิดถึงเกมกับบาเยิร์นในตอนนี้เราคงเสียสติ ถ้าเราไม่ชนะในเกมกับมิลาน มันก็ยากที่จะมีความมั่นใจในการลงเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก นี่เป็นฤดูกาลที่แปลกจริงๆ ทุกครั้งที่เกมดำเนินไปโดยที่เรารู้สึกว่าได้ก้าวไปข้างหน้า แต่กลับถอยหลังไป2ก้าวแทน